โดยให้ความสำคัญกับเสียงสะท้อนของชาวบ้าน และของผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เป็นหลัก ในขณะที่เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติบอกนะครับว่า จากข้อมูลฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ร้อยละแปดสิบไม่เห็นด้วยนะฮะกับการประกาศเคอร์ฟิวและเยียวยาตามมนุษยธรรมและตามความเหมาะสมนะครับ
มาต่อกันที่ข่าวเศร้าเรื่องนี้ค่ะ เป็นถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้นะคะ มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะ ที่อุดรธานีถูกหวยค่ะ สี่สิบแปด ล้านบาท เมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วก็เคยออกรายการตีสิบจนมีคนรู้จักไปทั่วนะคะ ปรากฏว่าได้ใช้ชีวิตเป็นการเป็นเศรษฐีใหม่ได้ไม่นาน วันนี้มีรายงานบอกว่าถูกรถปอร์เช่ขับชนค่ะ แล้วก็เสียชีวิตทั้งสามีและภรรยาเลยนะคะ นายวิมลและนางนันทาฟักขาวค่ะ ทั้งสองคนนี้ถูกรถเก๋งนะคะ ปอร์เช่สีดำ ซึ่งคนขับเนี่ยเป็นนักศึกษาชาวลาว อายุ สิบแปด ปี ขับพุ่งชนขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ที่ตลาดบ้านห้วย เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ นายวิมลเสียชีวิตค่ะที่ส่วนนางนันทาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ ชาวบ้านที่ตลาดบอกว่านางวิมลเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่ในตลาด และเพิ่งถูกลอตเตอรี่ แปด คู่ เป็นเงิน สี่สิบสอง ล้านบาทเมื่องวดวันที่
โก้โก้
สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โก้
ก็มีความสุขกับการได้เป็นเศรษฐีใหม่ได้ไม่นานก็มาต้องมาจบชีวิตโดยการที่ถูกรถชนเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะ ส่วนชลบุรีนะคะ นายสุรินทร์ชื่นวิเชียรค่ะ อายุ ห้าสิบหก ปี ขับรถยนต์จี๊ปเชอรากีตามถนนสายบางแสนสองค่ะ ปรากฏว่าจู่ๆเครื่องรถเกิดสะดุดแล้วมีเปลวเพลิงลุกไหม้ขึ้นที่ห้องเครื่อง นายสุรินทร์ก็จอดรถแล้วรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือตำรวจค่ะ พอออกจากรถได้ไม่นานถังแก๊สระเบิดแล้วมีภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ไฟเนี่ยลุกไหม้รถเสียหายทั้งคัน แล้วเปลวเพลิงเนี่ยตกไปใส่บ้านของชาวบ้านที่อยู่ริมถนนข้าวของได้รับความเสียหายด้วยเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องมาช่วยกันดับแบบนี้นะคะ สาเหตุน่าจะเป็นเพราะความขัดข้องของระบบแก๊สรถยนต์ค่ะ
อืม ไฟลุกลาม
ส่วนที่พระนครศรีอยุธยานะคะ กรณีที่คนร้ายเนี่ยขโมยกระบือพระราชทานจากวัดตโนดเตี้ยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปจำนวนสองตัวนะคะ ล่าสุดตำรวจสามารถรู้เบาะแสของคนร้ายแล้วนะคะ โดยพลตำรวจโทนเรศนันทโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ประชุมกับชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็พบว่ากล้องวงจรปิดของเทศบาลตำบลอุทัยบริเวณสี่แยกสะพานคู่สามารถบันทึกภาพรถยนต์ต้องสงสัยเอาไว้ได้ค่ะ รถยนต์ต้องสงสัยเนี่ยนะคะเป็นรถกระบะสีขาวแบบตอนเดียว กระทะล้อก็สีขาว แล้วก็มีการติดตั้งคอกเหล็กบรรทุกกระบือจำนวนสองตัว เบื้องต้นทราบว่าเป็นรถที่ใช้ในโรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่ง พร้อมกันนี้ยังสามารถสเก็ตภาพคนร้ายได้หนึ่งคน เป็นชายวัยรุ่นร่างเล็กผอมสูงผิวดำอายุประมาณ ยี่สิบ ปีค่ะ สำหรับกระบือพระราชทานที่ถูกขโมยครั้งนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าทองกวาวและคล้าว เป็นกระบือเพศเมียและเพศผู้อายุ ห้า ปี ซึ่งทั้งคู่มีลูกมาแล้วทั้งหมด หก ตัว โดยตัวล่าสุดที่เพิ่งเกิดใหม่อายุ สี่ เดือนชื่อระยะค่ะ
ส่วนกรณีเรากลับไปที่กรณีที่คนร้ายนะครับเข้าไปพยายามที่จะโจมตีหน่วยทหารแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเร่งทำความเข้าใจกับชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมีรายงานจากคุณมนตรีอุดมพงศ์นะครับจากนราธิวาสครับคุณมนตรีฮะ
คุณมนตรีคะ
พร้อมครับ พร้อมครับ